สวัสดีทักทายตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปเที่ยวกันนะคะ
คิชฌกูฏแล้
สวัสด
ว
ีมีแต่คนสวยๆจ้า
เรือน้อย
วันนี้เราจะขึ้นเขาคิชฌกูฏกันจ้ะ
หันมาทางนี้หันมาทางนี้
หันมาทางนี้ทางนี้ทางนี้
ดูเขาข้างหลังเห็นอยู่ปะคะ
ข้างหลังเห็นเขาไหมเห็นเขาไหมเห็น
เห็นไหมคะ
เออ
เขาไหม
นี
เห็นแต่เราไปขึ้
เห็นเขาใหญ่ไหม
่
นข้างบนนะคะ เห็นเขาใหญ่อยู่
ไปค่ะ
เห็นเขาใหญ่ไหมข้างหลังเห็นเขาใหญ่มาก
ในกระเป๋าได้โทรศัพท์
ขึ้นข้างบนแล้วขึ้นข้างบนแล้ว
เย้
พาอีเก๋ไปแล้ว
ไปค่ะทุกคนตามมาจ้า
เขาไม่ได้ใช้บัตร
ซื้อบัตรเรียบร้อยขึ้นรถ ไปขึ้นรถเลยที่นี่เอา
เสื้อกันหนาว
วันนี้ขึ้นจักโมงวะ เฮ้ยตอนนี้จักโมง ขึ้นเช้าอยู่ด้วยพี่น้องเดี๋ยวเพราะว่า
เอา ขึ้นเช้าเช้าเด้อขี่เช้าเลย
คาดว่าตอน
เจ็ดโมงห้าสิบสี่
เที่ยงเราจะกลับลงมานะคะ
เช้าเลย
แล้วเราก็จะไปทะเลต่อ อ่าจ้า
คันที่สองเลยค่ะ
ไปขึ้นคันไหนคะตามไป
ตามป้าย
ใครจะนำก็นำ
ข้างในสองลูก
เราจะขึ้นคันนี้นะคะ ทุกคน เราจะไปคันนี้นะคะ ห้าห้าสี่ใช่ไหม เออ เราจะขึ้นคันนี้กันนะคะ ไปจ้า
มันจะกึ่งกัน
มัน
บ่เกิงแล้วมัน
เออกึ่ง
มันก็สิบีบเฮานี่แหล้ว
เออ อ่า ชูมือหน่อยค่ะทุกคน ชูมือหน่อยค่ะ
โอ้ยนะสุดตายสุดตาย
สู้ไหม เย่
เอาไว้บัตรลง
เย
มันลง
บ่
่
ถือมาถึงเนี่ย
ไว้บัตรลงบ่
อยู่ไร เราจะมีปัญหา
เออรถมีปัญหาแล้ว
เออน่าจะรถมีปัญหานะคะทุกคน
โอ้ยดีแล้ว
เราได้เปลี่ยนคันใหม่นะคะ
ใหม่
เออ <laughs> เย้ วันนี้ เราได้เปลี่ยนรถนะคะ วันนี้ ไม่เป็นไรค่ะ เออ อืม
มันมืดไกล
เออ
ว้าว
ว้าว
เขาจะใส่แมสอันนี้เนาะ
เราโต้ฝุ่นเลย อ่า ทางขึ้นเขานะคะ เย้
จับลุกจะพาพาจะพา
เอา เออ เอา ทางขึ้นก็รู้สึกว่ากว้างกว่าทุกปีที่ผ่านมา เนาะ ทางขึ้นซุ้มเฮากระไดสะดวก เออ สะดวกขึ้น อ้าวครับ
หกสิบปีก็ได้มาขึ้นเขา
<laughs> เย้
ขนาดว่า
ยังไง ยังไง